ต้นผักหวานอีกจ้า เกิดหลายต้นอยู่จ้าเนี่ย โอ้โห สุดยอดเลย เมล็ดจากจังหวัดเลยนะคะ เปอร์เซ็นต์การงอกสูงนะคะ แต่เนี่ย
งอกทุกไหน
คนเอามาให้เนี่ย แช่น้ำก่อน มันก็เลยไม่ดีนะคะ
<laughs> หายคนเอามาให้กันเลย
สนใจติดต่อได้นะคะ เดือนมิถุนาเราจะมีการเก็บเมล็ดพันธุ์จากจังหวัดเลยนะคะ
อีหลี
นี่ค่ะ ภรรยาของคนปลูกนะคะเนี่ย <laughs> ไปดูอีกสิ วิธีการนะคะ ตอกหลักแล้วก็ถ้าปลูกแบบนี้เปอร์เซ็นต์การงอกก็สูงนะคะ ที่เห็นหลักนี่ก็คือเป็นผักหวานป่าจากจังหวัดเลยนะคะ เมล็ดพันธุ์
เฮ็ดไว้บ่ให้เขาหลง บอกว่าบ่
เป็นเมล็ดผักหวานที่ไม่ใช่ผักหวาน ผักหวานทองแม่นบ่เหรอ ขี้ก้านทองๆ แต่อันเนี้ยไม่ใช่นะคะ อันนี้เป็นพันธุ์ที่มีแต่ใบอ้อยต้อยนะคะ เพราะว่าพ่อไม่ชอบผักหวานทอง โอ้ย ขึ้นทุกต้นเลยว่ะ ที่บ่ขึ้นหมดเลยบ่ ที่เราเฮ็ดปักหลักไว้เนี่ย สุดยอดเลยค่ะ วิธีการปลูกนะคะ คันสนใจ เราสามารถแนะนำได้นะคะ ซีโอประพันธ์ทำนะคะเนี่ย ภรรยาคนนี้ไม่ได้ทำ <laughs> อันนี้สวนดู่ค่ะ ประดู่ สุดยอด ประพันธ์ทำเยี่ยมมาก
อู้ย อีฝอยหน่อย